สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ วันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรและอาชีพที่หลากหลายนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับ การเลี้ยงลูกอ๊อดแล้วก็เลี้ยงกบนะครับ ไปดูกันว่าวิธีการเลี้ยงนะครับการขายเขาเป็นแบบไหนนะครับประสบความสำเร็จยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับไปไปดูนะครับ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมลูกอ๊อดกับกบนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวหน่อยครับพ่อชื่ออะไรครับพ่อ
<laughs> พ่อเข็มพรจันทสมิกับแมวไร
ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อพ่ออะไรครับ
ซื้อซื้อเข็มแหละครับซื้อเข็ม
พ่อสีเข็ม
พ่อพ่อเข็มซื้อๆแมน้
พ่อเข็มซื่อๆโอ
พ่อเข็มซื้อๆนี่แหละ
วันนี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเยี่ยมชมฟาร์มกบหน่อยนะครับพ่อ
ครับ
เลี้ยงมานานหรือยังครับพ่อเนี่ย
ก็เฮ็ดได้ปีนึงกันแล้วครับ
หนึ่งปีแล้ว
แอนปีไก่ก็เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดลองเบิ่งซื่อ
อืม
มันเป็นแต่ ที่จังพอเลยขายอยู่ก็เลยเฮ็ด หลายกว่าเก่า
อืมหมายถึงว่ามันเริ่มขายดีขึ้นมา
ครับคนเริ่มสิรู้จัก
โอ้
คนก็เริ่มสิรู้จักแน่
แนะนำสถานที่นะครับพ่อที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้อยู่บ้านเขตบ้านแจเปะจ้ะ
บ้านแกเปะ
แจเปะ
ตำบลอะไรครับพ่อ
ตำบล ตำบลเชียงเครือ
เชียงเครือ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมครับ
แม่นครับ
ที่นี่เลี้ยงลูกอ๊อดเลี้ยงกบเห็นไหมฮะโอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ
กบลูกอ๊อด
อันนี้อายุเขาประมาณสักกี่เดือนนะครับพ่อแบบนี้
เดือนกว่านี่ละครับประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่า โอ้นี่ครับกบประมาณเดือนกว่านะครับท่านผู้ชม
เออ เดือนกว่า
กำลังโตเลย แล้วช่วงแรกๆนี่เราเอาพันธุ์เขามาเลี้ยงเอามาจากที่ไหนครับพ่อ
เพาะ
เพาะเอง
เพาะเอง
เอาเอากบจากที่ไหนมาครับมาเพาะเอง เป็นกบนาเนี่ยนะโอ้ อันนี้คือสายพันธุ์นาเลยไม่ได้เอามาแบบจากเกษตรจากอะไรอย่างอื่นใช่ไหมครับ
อืม บ่ครับ
อืม
กบพื้นบ้านกบนี่แหละ
กบพื้นบ้านเลย
เออกบพื้นบ้านเนาะนี่แหละ
แล้วเวลาเอามาเลี้ยงเนี่ยเราเอาอาหารอะไรให้เขากินครับ
เป็นหัวอาหารกบ
หัวอาหารกบโดยตรงเลย
แม่นโดยตรงเลย
โอ้
มันจึงใหญ่เร็ว ผู้ละ
เริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ยตอนที่เราเพาะเนี่ยเราเอาเอามาเนี่ยอนุบาลเขาเนี่ยครับประมาณสักกี่กี่เดือนหรือว่ากี่วันครับที่แบบว่าเราต้องให้หัวอาหารเขา
โอ้ได้ มันเป็นลูกอ๊อดน้อยก็สองมื้อสามมื้อ
ประมาณสองมื้อสามมื้ออ๋อสองถึงสามวันนะครับ
แม่น เออหัวอาหารเลย แม่น
ก็เริ่มให้อาหาร
แม่น
เขากินไหมพ่อหรือว่าเขาปฏิเสธแบบไม่ไม่กินอย่างเงี้ย
ฮะ
เจอไหมฮะ
กินมันดูดกินเอามันบ่ได้อ้อมันตัวเล็กอยู่
ดูดกินเอา โอ
มันจะเป็นรุ่นส่ำแมงงอแงง
้ ครับ ตัวเล็กๆเล็กๆอะนะ
ตัวน้อยๆแม่น
อืม
มันจะคอยดูดดูดกิน มันกินเป็นเม็ดบ่ได้ว่ามันตัวน้อยอืม
ครับ แต่ก่อนนี่ทำอะไรมาก่อนครับพ่อก่อนที่จะมาเลี้ยงกบเนี่ย
ก็อยู่กับไร่กับนานี่แหละครับทำไร่ทำนาเออค้าขาย
ทำไร่ทำสวนทำนา โอ้
ค้าขายขายของไปนำมันยากก็เลยลองเบิ่ง
ลองเบิง
เออลองลองไปเถอะ
หนึ่งปีแล้วเนี่ยลองเบิง
ก็
<laughs> ครับ
ปีกาย
อืม ครับ
บ่ทันได้อันนั้น
ก็ถือว่าทำให้เรามีอาชีพเพิ่มขึ้นนะครับ เลี้ยงกบก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
เออ นี่ล่ะคู่กันกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปนำมันบ่ได้ไปทางใดเพราะว่ามัน
อืม อันนี้แบ่งบ่อเขาไหมครับว่าฝั่งนี้กี่เดือนอะไรเงี้ยพ่อ
ยาก บ่ได้กำหนดเลย
ไม่ได้กำหนดเลยปล่อยให้เป็นบ่อใหญ่ไปเลย
เออ แม่นเรา
ตอนที่เรามาปล่อยครั้งแรกเนี่ย ตรงเนี้ยลูกกบเขาได้ประมาณกี่วันครับ ถึงมาปล่อยบ่อใหญ่แบบนี้ได้
อันนี้เรามาเพาะเลยเอา
อืม
เพาะเพาะ
อืม ครับ
เพาะไข่นี่เลยแล้วก็เลี้ยงต่อเลย
ครับ
เอาเราเพาะเป็นบ่อเป็นบ่อไปเลยนะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงเป็นบ่อไปเลยอืม
เอามาลงเป็นบ่อไปเลย ลงครั้งแรกเนี่ยบ่อเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยแบบเนี้ยประมาณกี่ตัวครับที่เอาลงครั้งแรก
แม่น ก็ลงเบิดแหละครับประมาณหกร้อยตัวนี่ล่ะ
ประมาณหกร้อยตัว
แม่นอย่างละสามร้อยนะประมาณนี้ล่ะ
อย่างละสามร้อยตัว
อืม
อันนี้คืออายุเขาประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมครับเนี่ย
<coughs> ตัวนี้บ่อนี้กับบ่อนั้นมันเป็นบ่อเดียวกันตอนนี้คัดตัวใหญ่ออก
แยก แยกกัน
เพราะว่ามันกินกัน
โอ
คือ้คือคือคือบ่อเดียวกันเด้กับชุดนี้
โอ้มันมี กบ กบนี่ก็มีกินกันด้วยเหรอครับพ่อ
โอ้กัดกันกินกันเด้
กัดกันโอ้ มาดูบ่อนี่ครับท่านผู้ชม
แม่น
นี่ครับ
บ่อนี้จะเป็นชุดใหญ่มัน
อันนี้คือแยกมาจากบ่อเมื่อกี้
แม่นจับตัวใหญ่ออก
โอ้ นี่ฮะ
อ่าอันนี้จับตัวใหญ่ออกมาไว้นี่
อืม นี่จับตัวใหญ่มาไว้นี่
เออ เพราะว่าคันเอาไว้นำกันมันกัดกันกินกันตัวน้อย
ครับ แล้วแล้วต่อไปถ้าเอาจากบ่อใหญ่ตัวนี้ไปไว้ที่ไหนต่อครับอันนี้หรือจะปล่อยเขา
ย้าน พอขายแล้วส่ำนี้
อันนี้ก็ขายได้แล้ว
แม่น
มีคนมาซื้อเหรอครับบ่อแบบนี้
เออแม่ตลาดเขาเจ้าเอารุ่นนี้แต่ใหญ่กว่านี้เขาเจ้าก็บ่บ่มักบ่เอา
ตัวไม่เกินประมาณ
เออ
เท่าไหร่ประมาณสักสองขีดได้ไหมครับ ถึงไหม ไม่น่าถึงเนาะผมว่าน่าจะประมาณขีดหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็เฉลี่ยประมาณหนึ่งโลสิบ สิบตัวเนาะประมาณนี้ แม่ค้าเขาไปทำอะไรครับพ่อแบบเนี้ย
แม่ค้าเขาเอาไปขายนี่ล่ะเขาเขาเขามักรุ่นนี้ถ้ารุ่นใหญ่กว่านี้ก็บ่เอา
เขาเอาไปเลี้ยงต่อไหมหรือว่าเขาไปขายกินเลย
อืม บ่เอาไปขาย ไปขาย
โอ้เอารุ่นนี้ก็สามารถเอาไปกินได้แล้ว
ขาย แม่นเขาเจ้าจะ
อืม
เขาเจ้าจะมักรุ่นนี้
ครับ
อืม
จากตัวนี้มาฝั่งนี้กันบ้างครับมาดูครับ
<coughs> มักรุ่นนี้ ตัวเล็ก
อันนี้อะไรครับพ่อ
<laughs> อันนี้ได้
อันนี้คือลูกอ๊อดแทบจะไม่เห็นเลย
สี่ห้าวัน
โอ
ประมาณสี่ห้าวัน
้ ที่พ่อบอกเมื่อกี้บอกว่าสองวันก็ให้หัวอาหารได้แล้ว
แม่นครับ
อันนี้สี่ห้าวันแล้วเริ่มดูดเลยนะฮะ
สี่ห้าวัน
อืมนี่ครับ
เป็น
เริ่มกินอาหารเป็นแล้ว
แม่น
อืม
มันจะคอยดูดกินแล้ว
ครับ เริ่มดูดกินแล้วมันมีแบบแบบตายกันบ้างไหมครับแบบนี้ เจอแบบตัวมันตายไหมหรือว่า
มันก็มีครับมันมันส่วนหลายมันก็ตายไปนำแหน่
อืม
ครับมัน
แล้ววิธีการดูแลน้ำนี่ทำยังไงครับพ่อ เรามีการเปลี่ยนถ่ายแต่ละวันไหม
เรา เปลี่ยนถ่าย
ถ่ายออกเหมือนกันใช่ไหมครับ
แม่น อาทิตย์หนึ่งก็ถ่ายทีหนึ่ง
โอ้เจ็ดวันเนาะอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับประมาณเจ็ดวันหรืออาทิตย์หนึ่งนะครับก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำ กว้างอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
อันนี้ผมก็บ่ได้วัดผม กะเอาเลย
กะเอาเลย
เออกะ
ประมาณน่าจะไม่เกินสามเมตรนะครับท่านผู้ชม
เออ
ยาวประมาณสักเกือบสิบเมตรอยู่
สิบ <laughs> เออแม่น
<laughs> น่าจะได้อยู่ครับประมาณสิบเมตรนะครับอันนี้คือบ่อที่
ครับอันนี้
ก็ถือว่ากระทัดรัดดีนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับบ่อนี้
มันอยากมันอยากน้อยอยู่สำหรับ
อืม
อันนี้มัน ลูกอ๊อดมันหลาย
ครับ
อืมมันต้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันต้องใช้บ่อรุ่น
ครั้งแรกก็ที่นี่ก็เป็นผืนนา
มันมากัน
ธรรมดาเลยนะครับ
เออ
ก็แปลงมาเป็นเลี้ยงกบ แล้วฝั่งนู้นแหละครับพ่อ
นะครับอ่ะอันนี้ก็ลอง ชุดนี้ลองอ้น ตัวนี้ สิได้ประมาณ สองอาทิตย์
สองอาทิตย์
แม่นตัวนั้นอาทิตย์หนึ่ง
อืมอันนี้ก็จะอายุกว่า
ครับ
บ่อนั้นนะครับอายุมากกว่า
ตัวนี้แล้ว
อันนี้ประมาณสองอาทิตย์
แล้วก็มาตัวนี้
สองอาทิตย์เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ จมน้ำลงไปแล้วนะ
<laughs> หลายหลายคือกัน
<laughs> อืมเดี๋ยวลองดูฝั่งนี้นะครับเอาแม่ลองลองให้อาหาร
เออ ตัวใหญ่ก็รุ่นนั้นอีก
มีไหมครับขึ้นบ้างไหม
อืม
อืม
ชุดเป็นชุด
เอาอาหารเขาก็เป็นเม็ดใหญ่แบบนี้นะแม่
อืม
อาหารนี่ชื่อว่าอาหารกบเลยใช่ไหมครับโดยตรงเลย เขาขายกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ยไออาหารกบเนี่ยหรือว่าเป็นถุง
ขายกิโลละสี่สิบ ถ้าเป็นเฮาซื้อไปสอบก็ หกร้อยแปดสิบเนี่ย
อืมไม่เกินหกร้อยถึงแปดร้อยบาท
กระสอบ ครับ
นะครับหัวอาหารกบแล้ว
หกร้อยเจ็ดร้อย
เวลาให้แต่ละทีเนี่ยวันหนึ่งหมดประมาณกี่โลอะพ่อ
โอ้อยู่นี่เบิดหลายอยู่เด้
เยอะไหมวันหนึ่งกิโลอ่ะโดยเฉลี่ย
<laughs> มันมันเกียร์สองคาบคาบละสองคุ
อืม
สองคุดำ
ก็เกือบประมาณน่าจะสิบกว่าโลได้มั้ง สิบห้าโลได้ไหมครับพ่อ โดยเฉลี่ย
ประมาณสิบโลแหละ
สิบโลประมาณนี้
ครับ วันหนึ่ง
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับประมาณสิบโลต่อวัน
ครับ ห้าสิบโล
อืม อันนี้เขาก็จะดูดอาหารกินแบบนี้นะครับ อันนี้อายุประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
อืม
ที่พ่อบอกว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบอยู่ตรงไหนครับพ่อ
เอาอยู่บ่อถึงเทิงไปละ
ไปพาไปชมหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
บ่อถึงเทิง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเผื่อใครสนใจก็
<laughs>
ติดต่อนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรของพ่อไว้นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาหา
พ่อพันธุ์ เลี้ยงง่าย
พ่อเข็มได้เลยนะครับ เลี้ยงง่ายครับอันนี้เป็นกบพันธุ์แบบว่าเป็นพันธุ์บ้านๆนะครับมาจากทุ่งนาเลย
พื้น พื้นบ้าน
นะครับไม่ได้ผสมสายพันธุ์จากที่ไหนนะฮะ
พื้นบ้านครับพื้นบ้านโอ้ไข่ถิ่มไข่ถิ่มหลาย
อ่ามาดูฝั่งนี้ครับอู้นี่ตัวใหญ่ กินเยอะมากใช่ไหมเนี่ย อาหารเราให้เป็นรอบแบบไหนครับพ่อเช้าเย็นหรือว่ายังไงครับ
สองปี เช้าเย็น
ให้เช้าให้เย็น
แม่ เช้าเย็น
อู้พ่อแม่พันธุ์ตัวใหญ่มากเลย
แม่มันไข่ ไข่ทิ้งเลย
อู้อู้
ไข่ ไข่ทิ้ง
เขาจะไม่ขึ้นมานะครับ นี่ครับ โอ้โห
เปิดผ้า
อยู่ด้านข้าง เลาะด้านข้างทั้งหมดเลยกบ
ส่วนนี้ได้ใต้ผ้า
นี่นี่ครับ ใต้ผ้านะครับ
<coughs> ใต้ผ้า อืม อืม
อืม เยอะอยู่นะครับเนี่ยแล้วเวลาเราจับจับยังไงครับพ่อเนี่ย
ก็เอาน้ำออกแล้วก็ลงจับเลยแหละครับ
ลงจับเลยเอาน้ำออกก่อน
แม่ จับเลย
มีใครมาซื้อไปดูฝั่งนู้นบ้างครับนี่ครับอันนี้จะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
ครับ อันอันนี้ตัวผู้
เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ตัวผู้เอาแยกตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมครับพ่อ
แม่นแยกอันนี้ตัวเมีย
ทำไมทำไมถึงแยกครับพ่อ
แยกเวลาเอาเขา ผสมพันธุ์ ต้องต้องแยกตัวผู้ตัวเมียออกจากกัน
อืม นี่ครับ
ถ้ามันอยู่ร่วมกันตลอดมันก็ผสมพันธุ์ตลอด มันบ่ได้
มีลูกเยอะใช่ไหมฮะ
นั่นนะ ครับ
โอ้เนี่ยครับกบบ้านๆเลยครับ
<laughs>
เลี้ยงแบบเหมือนอยู่กับท้องนาเลยเนาะ
ครับ
เยอะมากนะครับท่านผู้ชม
มันตรงหน้านี่ก็หลายมันออกคุณ
อื
<laughs>
ม
ออกตัวน้อย ตัวใหญ่ก็หลาย
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเลี้ยงกบนะครับ ก็ถ้าไหนสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามพ่อได้เนาะ
ครับครับ
ปรึกษาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะครับพ่อเข็มให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะซื้อ ลูกอ๊อดนะครับ แล้วก็พันกบนะครับ
ครับ ครับ
พ่อเข็มก็ยินดีเนาะนะครับติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรกับพ่อเข็มต้องลาไปก่อนนะครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ <chuckles> <coughs>